สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแสงส่องธรรมค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เวลาดีๆแบบนี้ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ทางช่อง เอ็ม วี Variety ค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ จะได้ร่วมรับฟังการบรรยายธรรมโดยท่านดรแม่ชีทศพร เทวาพิทักษ์ธรรมค่ะ พร้อมด้วยดิฉันค่ะ ธวรรพัชญ์ ธนสารนันทศิริ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ คุณแม่คะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็จะมีท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเนี่ย เอส เอ็ม เอส เข้ามาถามเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องการนั่งปฏิบัติกรรมฐาน
อือฮึ
อยากให้คุณแม่ช่วย แนะนำหรืออธิบายอีกครั้งหนึ่งว่านั่งอย่างไรปฏิบัติยังไง แล้วก็ควรกำหนดจิตยังไงดีคะ
เรื่องการนั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานมันต้องมีพื้นฐาน
ค่ะ
มันต้องมีพื้นฐานเริ่มแรกมาจากทำให้จิตสงบก่อน พอหลังจากจิตสงบแล้วก็ค่อยยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ก็มีคนสงสัยเรื่องการยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาจะจะยกแบบไหน เพราะว่าของของแม่เนี่ยแม่
ค่ะ
เจริญกรรมฐานด้วยสมถะ เพราะว่าสมถะทำให้จิตใจสงบ
ต้องต้องอธิบายก่อนนิดนึงคุณแม่ว่าการ นั่งสมาธิปฏิบัติเนี่ยมีสองอย่างใช่ไหมคะ
มีสองอย่าง
คือ
อย่างแรกคือนั่งแล้วจิตสงบนิ่งเป็นสมาธิ เมื่อกำลังของสมาธิมาก
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดคุณวิเศษ
ค่ะ
ในเรื่องตา ตาทิพย์หูทิพย์วาจาเป็นทิพย์กายเป็นทิพย์จิตเป็นทิพย์ คือคือมันจะได้มันจะได้ตรงนี้จากสมถะ
ค่ะ
แต่พอเราได้จากตรงสมถะมันยังไม่หมดอะค่ะ พอได้สมถะมันจะไปติดอยู่ที่ฤทธิ์ ก็จะมีมีภาวะที่แบบว่ารู้นะว่าไปทำอะไรมารู้ว่าเกิดจากอะไรรู้ว่าทำกรรมอะไรไว้อันนี้อันนี้เรียกสมถะเมื่อจิตนิ่งเป็นสมาธิก็สามารถที่จะรู้ในในสิ่งต่างๆที่เรียกว่าปัญญาตัวปัญญาจะส่งมา ในขณะที่นั่งว่าเออเห็นคนนี้กำลังเดินเข้ามา
ค่ะ
ในเวลาห้านาทีไอ้ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ผลของการปฏิบัติ ถ้าจะปฏิบัติกันจริงๆมันต้องวิปัสสนา
ต้องบอกว่าผลของการปฏิบัติคือเพื่อให้
เพื่อให้หลุดพ้นไปเลยค่ะคือคือไม่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหาอะไรทั้งหมด
ไม่ให้อยากรู้อยากเห็นอะไรก็ไม่ควร
ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนที่แม่ชีได้ใหม่ๆแม่ชีก็สนุกอ่ะ
ค่ะ
คือคือมัน กำหนดไปเห็นคนนี้ทำกรรมอะไรกำหนดไปเห็นคือคือขณะที่ไปกำหนดครูบาอาจารย์ท่านเห็นท่านก็เลยว่าการเห็นของการเห็น ที่ที่กำลังทำอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกตัณหา คืออยากเข้าไปรู้ในเรื่องของเขา อันนี้ไม่ให้ทำ
ค่ะ
แม่แม่ชีก็เลยแบบ ก็สับสนเหมือนกันว่าทำไมเห็นแล้วถึงไม่ให้บอกหรือไม่ให้ทำ พอนั่งไปเรื่อยๆอ๋อคนเรามีกรรมต่างกัน ถ้าเขาจะต้องชดใช้ในส่วนกรรมแล้วเราไปบอกเขา มันเหมือนกรรมยังไม่ได้ส่งผลแล้วเราให้ยาแก้ไข้เขาโดยที่เขายังไม่มีไข้
ค่ะ
อันนั้นก็เลยทำให้แม่เข้าใจเรื่องการ
อันนั้นถือว่าเป็นการไปตัดกรรมเขาหรือเปล่าคะแม่เหมือนไหมคะ
คือคือคือทุกคนอยากรู้เวลาแม่พูดอะไรทุกคนอยากรู้ว่าแม่จะพูดอะไรต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าการพูดอย่างนั้นมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสนุก เขาไม่ได้เห็นธรรม เขาสนุกกับการที่ว่าเออเขาเคยเกิดมาเป็นนักรบนะชาตินั้นชาตินี้อะไรเงี้ยแต่นี้มันเป็นอุบายอย่างหนึ่งที่จะให้เขามาปฏิบัติธรรม นี้พอพอแม่ได้มาอยู่กับหลวงพ่อสมเด็จแล้วเนี่ยแม่มีโอกาสได้ดูแลพระ พระสงฆ์ที่ท่านสมัครเข้าเรียนปริญญาโทสายพุทธศาสตร์จะต้องเข้ากรรมฐานเจ็ดเดือน
ค่ะ
แม่ก็ได้แม่ก็ได้เห็นอริยบทของการปฏิบัติอย่างอุกฤษนะ
ค่ะ
วันละสิบแปดชั่วโมงตรงนี้แม่ขึ้นไปนั่งด้วย พอแม่ขึ้นไปนั่งเนี่ยแม่รู้สึกว่าโอ้โหมัน มันปวดจนแบบ ต้องบอกปวดตั้งแต่เส้นผมจนปลายเล็บเลยอ่ะปวดปวดมากแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มาได้มาตัวปัญญามันก็เกิดว่าในขณะที่เราปวดเนี่ยตอนที่เรานั่งแล้วเราปวดเนี่ย เราไม่อยากดื่มน้ำเราไม่อยากทานเป๊ปซี่
ค่ะ
คือเราอยากเราอยากจะให้มันหายปวดไปแต่ว่าสังขารนี้มันไม่ใช่ มันมันไม่อยู่ในฐานะที่เราจะบังคับให้มันไม่ปวดได้ ก็เลยถามตัวเองว่า อะไรปวด ใจปวดหรือกายปวด ก็ก็รู้ว่าอ๋อกายมันปวดแล้วใจมันเข้าไปรับรู้
ค่ะ
พอใจมันเข้าไปรับรู้แล้วก็เอามามีส่วนในใจด้วยมันก็เลยเป็นการไม่อยากนั่ง
ทำให้จิตหลุดไม่เป็นสมาธิค่ะ
อือฮึ พอพอไม่อยากนั่งปุ๊บเนี่ยแม่แม่ชีก็เลยเอาใหม่ พอนั่งมันก็ปวดอีกนี้จังหวะที่มันปวดเนี่ย ก็ก็ได้รู้ว่าไอ้ห้าอย่างเนี่ยมันไม่มีความอยากเลย
ค่ะ
พอปวดปั๊บเวทนามันเกิดขึ้นเนี่ยมันปวดปวดบ่าปวดไหล่ปวดหัวปวดขาปวดแขนปวดหลังปวดกระทั่งนิ้วมือเนี่ยจังหวะที่มันปวดเนี่ยมันเป็นเวทนา แล้วมหาสติปัฏฐานสี่นะคะกายเวทนาจิตธรรมสี่อย่างไม่ได้บอกถึงเรื่องคนอื่นเลยว่าเวทนาของผู้ชายหรือว่าเวทนาของญาติคือไม่ไม่ได้บอกถึงคนอื่นเลยนะคะเป็นเวทนาที่จะต้องบอกกับตัวเองว่าเวทนาที่เกิดนี้เนี่ยเราไม่สามารถบังคับบัญชาได้
ค่ะ
เมื่ออยู่กับเวทนานานๆสมมุติว่าเรานั่งเราสมมุติว่าเรานั่งไปครึ่งชั่วโมงแล้วเราปวดตลอดครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราได้กุศล เราได้กุศลที่เรียกว่ามหาสติ เราได้มหาสติปัฏฐานสี่นะ
ค่ะ
ว่าความปวดแล้วความเวทนาเนี่ยทำให้เราไม่ล่วงเข้าไปอยู่ในกามคุณห้าเลย
ค่ะ อย่างนี้พูดถึงว่าที่คุณแม่ได้อธิบายเบื้องต้นเมื่อสักครู่เนี่ยว่าถ้าเราปฏิบัติเราสามารถแบบว่ารู้ว่าตรงไหนปวดเจ็บแยกออกได้
แยกออกได้
สามารถปรับใช้กับคนที่ป่วยได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ได้ค่ะ
อย่างเวลาเราเป็นโรคเราป่วยเป็นโรคอะไรเงี้ยก็อย่าไปยึดติดมัน
ได้ ได้ ได้เพราะว่าเพราะว่าแม่แม่ก็อยากรู้ว่าถ้าเรียนไปถึง ชั้นไหนแม่ก็อยากไปถึงสูงสุดแหละแม่ก็ถามตัวเองว่า ในเมื่อในเมื่อใจมันได้ไม่ไม่ได้มีส่วนกับกายเลยอ่ะทำไมต้องเอาใจไปไปไปมีส่วนกับการปวดด้วยแต่นี้พอพอพิจารณาไปพิจารณาไปมันมันชาไปทั้งตัวแล้วก็ เสียงหัวใจก็เต้นตุบตุบตุบแล้วพอชาไปทั้งตัวแล้วพอนั่งครั้งต่อไปมันก็ไม่มีความปวดแล้วอะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนมาก นักปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ที่แม่ได้เจอ คือปฏิบัติธรรมมาเก้าปีสิบปีอย่างที่หนึ่งคือสงสัย ลังเลสงสัยว่าได้อะไรจะได้ฌานได้ญาณไหมจะล่วงรู้ไหมจะสามารถช่วยคนได้ไหมเนี่ยแต่มันมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับบุญน่ะนะคะว่าใครที่สามารถที่จะ
รับได้แค่ไหน
ใช่จะทำได้แค่ไหนก็ มีคนมาถามแม่เยอะมากว่าแม่ชีหนูอยากเป็นแบบแม่ชีอะทำยังไงแม่ชีก็บอกว่า หนูต้องหาพระ หนูต้องต้องดูแลพระประมาณแสนกว่ารูปเนี่ยหนูดูแลไหวไหม
ค่ะ
ก็บอกว่า ก็ก็ก็คงดูแลไม่ได้ คืออานิสงส์ของแม่นี่ก็คือ แม่แม่แม่เป็นคนกล้าแม่อยากรู้ว่านั่งแล้วมันไปยังไงมันจะได้อะไรกับการนั่ง พอแม่ทนได้พอแม่ทนได้มหาสติมันก็มาอยู่ที่แม่ แล้วแม่แม่รู้สึกว่าแม่ไม่โกรธ แม่รู้สึกว่าแม่แม่ไม่โกรธธรรมดาแม่ก็เป็นคนไม่โกรธอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เขาว่าชีวิตมันถ้าถืออะไรมันนานนะมันหนัก วางลงไปคือแป๊บเดียว
มันก็จะเครียด
อืม
ค่ะ
แป๊บเดียวรู้สึกไม่ดีก็จะแป๊บเดียวพอมาได้มาได้อ่าตรงตรงที่พระท่านกำหนดอยู่ตลอดเวลาแล้วแม่นั่งอยู่บริเวณที่ท่านกำหนดอ่ะ เอ่อกับพระพระทั้งหมดร้อยกว่ารูปที่อยู่ในพรรษา กำหนดอยู่ตลอดเวลาแล้วแม่นั่งอยู่ในขณะที่ท่านกำหนดเนี่ยแม่ละลายเลยนะ
ค่ะ
มันเหมือนแม่เป็นเทียนน่ะ แล้วจิตแม่เป็นไส้เทียน
ไส้เทียน
มันสว่างอยู่แค่จิตแล้วไอ้ตัวที่มันปวดเนี่ยมันละลายไปเลย มันหายไปเลย
แสดงว่าการที่คนเราปฏิบัติมากๆสามารถแยกจิตกับกายได้
สามารถแยกจิตกับกายได้แต่บางท่านเนี่ยนั่งแล้วเมื่อเมื่อเมื่อตามดูรู้จิตอยู่สม่ำเสมอกำหนดตามดูรู้อยู่อย่างนั้นเนี่ยพอวันไหนที่โกรธมันจะโกรธแบบทะลุเลยโกรธแบบระเบิดเลยอ่ะเพราะว่าไอ้ตัวปัญญามันตามสติไม่ทัน
อืม
ตัวปัญญามันตามสติไม่ทันเนี่ยอย่างแม่เนี่ยเวลาที่แม่เจออะไรแม่แม่จะมองมุมที่คนอื่นเขาไม่มอง แม่ไม่ได้มาโอ้อวดนะแม่จะมองในในมุมที่คนอื่นเขาไม่มองอย่างเช่น
ค่ะ
น้ำชาแก้วนี้เนี่ยใช้ใช้ ใช้ชายี่ห้ออะไรชงเนี่ยแม่แม่จะไปวุ่นวายกับไอ้สิ่งที่มันมาก่อน
ค่ะ
แต่แม่จะไม่ ไม่มองเลยไปว่าอะไรไม่สำคัญแม่คิดว่ามันสำคัญ สำคัญทุกเรื่อง
ค่ะ
นี้พอพอไปดูแลพระแล้วนั่งเจริญกรรมฐานแล้ว หลายคนอยากเป็นแม่ หลายคนอยากเป็น
อยากมีฌาน อยากได้ยิน อยากรู้ อยาก
ใช่ใช่แต่ว่าการได้ยินได้ได้รู้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นเลยมันทำให้เราต้องเวียนว่าย
ค่ะ
ตายเกิดอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะต้องเจอคนมากมายที่มีความศรัทธาเข้ามาเพื่อจะให้เราเปิดของที่คว่ำอยู่ให้หงายออกมา
อย่างนี้แสดงว่าที่คุณแม่ได้พูดถึงการปฏิบัติเนี่ยค่ะ สำหรับคนที่อยากรู้แสดงว่าทุกคนเนี่ยถ้าปฏิบัติในเบื้องต้นสามารถมีฌานตรงนี้ได้เหรอคะ
มีค่ะ มีค่ะ
สามารถเกิดได้ทุกคน
เกิดได้ทุกคนคือคืออย่างที่หนึ่งคือเราไม่เราไม่นินทาใคร
ค่ะ
คือเราไม่เราไม่พูดจาเพ้อเจ้อศีลห้าบริสุทธิ์ พอศีลห้าบริสุทธิ์นั่งปุ๊บเนี่ยจิตมันก็บริสุทธิ์แต่มันต้องต่อสู้กับความเวทนา ความเจ็บปวดทางกายเนี่ยมันต้องต่อสู้พอต่อสู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันแบบมันชาไปเลยเนี่ย เราจะได้ฌานแบบออโต้เลย
ออโต้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ฌานตรงนี้เมื่อเราเข้าไปปฏิบัติกับพระที่เป็นวิปัสสนาจารย์ท่านจะบอกอารมณ์เราเราได้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ฌานไหน
ค่ะ อ๋อถึงได้แบบว่าศูนย์ปฏิบัติส่วนใหญ่ที่เคร่งๆเขาจะมีการสอบอารมณ์ตลอด
ใช่ต้องมีการสอบอารมณ์ตลอดถึงแม้นั่งไม่ได้นั่งก็รู้ไม่ได้กำหนดก็รู้เพราะพระวิปัสสนาจารย์จะรู้เพราะท่านกว่าท่านจะมาเป็นวิปัสสนาจารย์ท่านก็ต้องฝึกอย่างอุกฤษ กว่าท่านจะได้มาเป็นครูสอนอะไรอย่างนี้อันนี้แม่แม่เข้าไปอยู่ตรงนั้นแม่ก็คิดว่า ให้มีเงินพันล้าน แล้วก็ให้มีบ้านช่องใหญ่โตมีเสื้อผ้าใส่วันละแปดชุดสิบชุดก็ไม่เหมือนนะคะหรือว่าจะกินอาหารจานละแสนก็ไม่เหมือนการปฏิบัติธรรม เพียงวินาทีเดียวที่นิ่งได้
นั่นคือความสงบ
นั่นคือที่สุดของชีวิตอะแม่ว่าแม่ชีว่านะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเสียง
ค่ะ
เปลี่ยนผิวเปลี่ยนเปลี่ยนกายเปลี่ยนใจมัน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 ล้างข้างในออกมาหมดในขณะที่เรานั่งความเจ็บปวดเนี่ยมันปวดไปถึงกระดูกเลยนะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ญาติโยมที่ไปหาแม่ที่อยู่ท่ายางบ้างอยู่จังหวัดเพชรบุรีบ้างอยู่ชะอำบ้างที่วิ่งไปหา ที่ที่ภูหวายเนี่ย บอกดีใจมากเลยเพราะว่าไปกรุงเทพไม่สามารถต้องเหยียบคนเข้าไปหาแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็น่าชื่นใจบางบางคนก็หิ้วมะนาวมา
อืม
หิ้วมะม่วงมาคือคือมามาร่วมบุญแล้วก็มาถามเรื่องการปฏิบัติ พอมีคนถามเรื่องการปฏิบัติเราก็มีกำลังใจ
ที่จะสอนด้วยค่ะ
ที่จะทำด้วยที่จะสอนด้วยก็ ถามว่ายึดแม่เป็นอารมณ์ได้ไหม แม่ยังไม่ใช่แม่ยังไม่ใช่ สิ่งที่จะยึดเป็นอารมณ์อะไรที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ทำเถอะค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะหลายท่านที่ เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามามักจะถามว่าเวลานั่งสมาธิจะหลับแล้วก็ง่วงนอนเนี่ยค่ะแม่คะเป็นเพราะอะไรแล้วจะแก้ยังไงคะ
เวลาที่เราไม่เคยทำอะไรถ้าถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นอกุศลนะตามันจะสว่าง
ค่ะ
เล่นไพ่กินเหล้าพูดเรื่องคนอื่นนะตามันจะสว่างแต่พอเราจะทำความดีจริงๆอ่ะมันจะสู้กับกาย
มันบอกมีมารผจญ
ใช่มันจะมันจะต้องสู้กับกายมันจะหลับมันจะไม่ได้สตินั่งตัวมันจะงอไปข้างหน้างอไปข้างหลังอันนี้การทำดีถ้าทำง่ายบรรลุไปหมดแล้ว
ค่ะ ต้องบอกว่าอย่างพิธีกรเคยนั่งสมาธินะก็โอเคความเจ็บปวดตามร่างกายมีมาแน่นอนก็พยายามฟังอย่างตอนไปนั่งกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็จะบรรยายเหมือนท่านก็จะรู้ว่าเวลาเนี้ยเราจะเจ็บละทานก็จะบอกว่าก็ปล่อยให้มันเจ็บไปใจต้องนิ่งอย่าเป็นลิงแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าง่วงก็ต้องดึงสติกลับมาเพื่อไม่ให้หลับ
ใช่
ตรงเนี้ยหลายๆท่านที่ง่วงบางทีหลับไปเขาก็จะคิดว่าเขาได้ฌานอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ทำยังไงคะคุณแม่
การปฏิบัติธรรมนะคะมันต้องการปฏิบัติธรรมนะคะมันต้องทางสายกลางทางสายกลางไม่ใช่ไม่ใช่ว่ายังไงก็ได้ทางสายกลางคืออย่าอย่าอย่าทุ่มลงไปแรงๆแล้วก็อย่าจับเบาๆคือทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอเพราะว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นทางเดียวที่เราจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรที่เราเคยสร้างกรรมไว้มันจะปรากฏในขณะที่เรานั่ง
ก็สามารถอันนี้ถือเป็นที่มาว่าถ้าเรามีกรรมอะไรสามารถเหมือนบั่นทอนให้มันเบาบางลงได้โดยการปฏิบัติ
ใช่ ใช่อย่างเช่นอย่างเช่น น้องเด็กคนหนึ่งนะจะจะ ชื่อน้องหญิงมาจากจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ถามว่าคุณแม่หนูนั่งแล้วหนูหายไปเลยอ่ะหนูหายไปเลยอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูกลัว อ่า แบบอ๋ออันนี้หนูชอบ หนูชอบเข้าหนูชอบเข้าห้องปิดประตูแล้วก็แอบใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้กรรมมันก็ส่งส่งผลมาว่าหนูระทึกขณะที่นั่งเนี่ยหนูระทึกแล้วพี่ป้าน้าอาเขาไม่เห็นหนูเขาระทึกไหมล่ะ คือกรรม
มันก็ส่งผลกลับมา
คือมันส่งในขณะนั่งเลยคือทุกอย่างที่ที่ส่งในขณะนั่งก็มีเรื่องของ พระที่ไปอยู่ป่าแล้วถูกเสือกิน
ค่ะ
ก็ไปกันเยอะค่ะสามสิบ ไม่ใช่จำไม่ได้อะแต่ไปกันเยอะแล้วก็เสือเสือก็กินพระไปวันละองค์วันละองค์จนเหลือสามสี่องค์เนี่ยพระก็เลยมาสั่นก็เลยมาประชุมกันว่าถ้าคืนนี้เสือมากินใครก็แล้วแต่ให้ทำอาณาสัญญาณจะได้มาช่วยกัน
ค่ะ
นี่พอเสือเสือเนี่ยไปกินพระองค์หนึ่งเนี่ย เสือค่อยๆกินค่ะกินไปถึงข้อเท้าเนี่ย พระท่านกำหนดจนท่านสำเร็จโสดาบันน่ะ ความเจ็บปวดของท่านน่ะท่านว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของท่าน ความเจ็บปวดมันทำให้ท่านบรรลุ
ค่ะ
โสดาบันพอพอกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปถึงหัวเข่าอ่ะ ท่านได้ สกทาคามีนะ ความเจ็บปวดอ่ะเพราะว่าสังขารนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่จีรังเป็นของไม่ยั่งยืนความเจ็บปวดแล้วก็ท่านไม่ยึดติดในในสังขาร พอเสือกินมาถึงเอวนะท่านบรรลุอนาคามีอ่ะ ท่านบรรลุอนาคามีในขณะที่ท่านท่านถูกเสือกินไปเรื่อยๆมันยังไม่ได้โดนที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ทำให้ท่านตาย ข้อเท้ากระดูกอะไรเนี่ยไม่ทำให้ท่านตาย
ท่านก็ไม่ขัดขืนต่อสู้ด้วย
ท่านก็ไม่ขัดขืนต่อสู้จนคำสุดท้ายเนี่ยเสือกัดเข้าที่หัวใจท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย
อ๋อ
ไอ้ที่แม่พูดกับพิธีกรว่าเวทนาเกิดขึ้นขณะที่เวทนาเกิดขึ้นเนี่ยจิตมันจะเป็นสมาธิ เพราะมันจะดูความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นแต่อย่าเอาจิตเข้าไปร่วม
ค่ะ
ให้ดูความเจ็บปวดว่านี่มันปวด นี่มันความปวด ถ้าเราจิตเข้าไปเกี่ยวข้องแสดงว่าเราแยกรูปกับแยกนามไม่ได้
คุณแม่กำลังจะสอนว่าจิตกับกายคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นต้องแยกถ้าเราสามารถมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็คือหมายความว่าถ้าจิตใจเราเข้มแข็งแข็งแรงทุกอย่างก็เข้ามาไม่ได้
คนละเรื่องกัน ใช่ ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวยังไงช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาตอบจดหมายพร้อมกับตอบ เอส เอ็ม เอส นะคะคุณแม่
ได้ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ